สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ MooMoo Channel กับ Mad Max ซ้ายขึ้นไปนี่ซ้ายขึ้นไปนี่
Racemaster Crowtazzle rules here. Huh? You daren't ruffle his feathers.
Dead Run
He's the one to see about fighters. But beware!
ระวังนะ
Come here to race, knowing they risk their hides.
อืม
At the drop of a hat, these players are ready to die
ทุกคน มาที่จะรู้ความเสี่ยงที่ซ่อนไว้อยู่
or kill.
อืม เข้ามาเนี่ย คือทุกคนเนี่ยพร้อมจะฆ่ากัน หรือว่าพร้อมจะตายอยู่แล้วนะ ในการแข่ง Dead Run เนี่ย โอเคก็ใช่อ่ะ เพราะเราก็ก็ก็เคยแข่งมานัดหนึ่งอะนะ มันมีการติดระเบิดที่รถด้วยนะ อืม
Go careful, Saint. There's an uneasy balance here.
ระวังนะท่านนักบุญ
Best not break it.
อืม มีอะไรที่ไม่ตุยๆแถวนี้ไม่สมดุลแถวนี้นะ เออลองระวังให้ดี อ่ะ เริ่ม mission
Oh, a wanderer comes.
อ้าวนักผจญภัยมา
I, Crow Dazzle,
ข้าคราเดโซ
bid you welcome to the Circle of Light.
ยินดีต้อนรับสู่วงเวียนแห่งแสง
To the Circle of... Wait.
อะไร
I see you're not here to race.
รอก่อนนะ เจ้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อแข่งนี่
In your eyes.
ข้ามองในตา เจ้า
I'm looking for a fighter to join the Gastown race.
ข้ามาที่นี่ เพื่อจะมาหานักสู้ที่จะไปร่วมข้า ที่แก๊สทาวน์การแข่งขัน
They say you know them all.
A shiny crow such as I is easily flattered.
ที่แก๊ส ทาวน์
I may help you after all.
Give me a name.
ข้าไม่ร่วมกับเจ้า หรอก
Only but one left.
เอาชื่อมาเอาชื่อมา เหลือคนเดียวเทนเดอร์ลอย
Tenderloin. She used to ramble large. Now she sucks the mask day and night. But Crow thinks a shot at the bigs could make a bad girl right.
เธอเคย แข่งมา แต่ว่าตอนนี้เธอแย่ อือ
Where is she?
Out back, puffing that gas.
แต่เธอแย่นะ ไม่น่าจะเอามาใช้
But tread careful. She still loves her a good murder.
ระวังหน่อยแล้วกัน เธอเป็นนักฆ่าอยู่นะ หรือว่าแสดงว่าเป็นคนที่ออกบ้าๆหน่อยปะเออ ลองไปคุยดูเดี๋ยวก็รู้ แม็กซ์สักอย่าง โอ้ยน้ำขอบคุณครับ ตักน้ำก่อน ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูชะโงกดูเงา มา ไปคุยกับเทนเดอร์ลอยนะครับ แล้วเทนเดอร์ลอยเธออยู่ไหนเนี่ย แล้วจะเข้าไปหาเธอยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวนะผมว่าแม็ก แม็กกินน้ำไป เออ เลือดจะหมดตัวอยู่แล้ว อ่ะ ตักน้ำมัน เอาให้หมด อุ้ย เรียบร้อย อ๋อ ได้โบนัส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วว่าเราอัพมา สบายสบาย คุณลอยฉันจะมาคุยกับเธอ เดี๋ยว ขอหาพี่เหรอ มันมีอะไรนะ่ะ อ๋อ โห อืม อืม เป็นสาวงามขี้เมานะครับ ไม่รู้เมาอะไร ต้องคุยดู เตะ สะกิดครับ สะกิด สะกิด
I need a fighter.
จะต้องการนักสู้
What this mother sucker just say to me? You wanna fight me?
มึงพูดอะไรกับกู นะ จะกู้สู้กูเหรอ
No, I need a fighter.
กูต้องการนักสู้
Someone to partner up for the Gastown races.
คนที่จะไปจับคู่กูที่การแข่งที่แก๊สทาวน์อืม
Oh, racist.
โอ้ยการแข่ง
The taste of blood on your lips.
รสชาติของเลือดที่บนริมฝีปากของเอง
Your own, someone else's. It don't matter.
อืม
You're alive while death is all around.
มันไม่สำคัญ แล้ว มึงมีความมึงมีชีวิตรอดเมื่อคนอื่นตายหมด
You want to join me?
จะร่วมกับกูไหม
Yeah. If you do something for me first,
ได้แต่มึงต้องทำอะไรให้กูอย่างหนึ่งก่อน
<laughs> square my doubt with Crow Dazzle, and I swear I'll get sober
อือ ชำระหนี้ให้คาเดเซลให้กูก่อน
and murder up with you.
แล้ว
Mm.
กูจะทำจะร่วมกับมึงแล้วไปไล่ฆ่าพร้อมกับมึง อ๋อ นี่ติดหนี้นี่เหรอถ้ามันดูดอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อืม เทนเดอร์ลอยเป็นสาวขี้เมาเมายาซะด้วย ไม่รู้อะไรอ่ะ เหน็บอยู่เหน็บอยู่ที่ขาน่ะ แล้วก็สูดอยู่นั่นน่ะ อืม แต่ก็โดของแป๊บ นั่นไง มันต้องมี เออ ไม่เข้าใกล้แล้ว เหม็น มันจะใช้การได้เหรอ โอ้โห ขี้เมาขนาดนี้ แต่ว่าแม็กแม็กบอกกูไม่เหลือตัวเลือกแล้ว มึงไม่เห็นเหรอ มันคนสุดท้ายแล้วเนี่ย เอาลุงช้ำไง เออ ลุงช้ำก็น่าจะใช้ได้ ลุงช้ำยิงฉมวกเก่งนะ เออ ลุงช้ำ แม็กบอกเออ ลุงช้ำมันน่าจะขับรถไม่ได้ไหม อ๋อ ก็ขับได้นะลุงช้ำอ่ะ เออ ขับดีด้วย โอเค เก็บของหมดละ กลับไปหาอีกานะครับ เรียกเขาว่าอีกา โห มันการ์ตูนสมัยไหนวะเนี่ย เนี่ยเขาอีกาเนี่ย โอ้โห โชว์แก่กู
Tenderloin's dead.
Ha!
เธอลอยติดหนี้มึงนี่
That's her deal?
เออ นั่นเหรอ
Crafty fumehead she is.
ที่เธอตกลงกับมึง อ่ะ อือฮึ ฉลาดดีนี่
Crow can lift a wing and wipe the slate clean.
อีกาสามารถกางปีกแล้วก็
But my charity ain't free.
สามารถจะปัดเป่า
State your wish.
บางสิ่งบางอย่างได้
Low down as such.
พูดมาว่าจะเอา อะไร
You race for Crow, here, now.
แข่งให้ กู
You bring the chills and the spills and the people drop bills.
ที่นี่ตอน นี้ อือฮึ
I let her debt slide.
แข่งเพื่อให้คนอื่นเนี่ยวางเดิมพัน
Fine.
แล้วถ้ามึง ชนะการแข่ง
Not so fast, Buck.
นะ
You ain't racing that funky junk here.
อืมก็ จะปลดหนี้ได้
That rubber ain't fit for my finery. Only speed demons on this track.
ไอ้รถคันนั้นไม่เหมาะกับ กู ต้องการ รถที่เร็วจริงๆเท่านั้น
You tune that car right, then you race my blacktop.
จูนรถคันนั้น
Oh, oh, here it comes!
ให้มันพร้อมสำหรับ การแข่งของกูก่อน
Can't race until the car's faster.
อืม
Yes, yes, uh, faster, faster I can do, uh, but I need parts.
โอเคเรียก เราต้องขับเร็วขึ้น
Then we go get 'em.
ข้าทำได้ งั้นเราต้องไปเอาชิ้นส่วน ไปเลยแบบ แล้วไปไหนล่ะ สงสัยต้องไปที่ garage ก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง โอ้โห เขียวอื้อเลย ไม่ใส่กันชนหน้าเหรอ แล้วอะไรอีก ต้องทำยังไง ต้องไปที่ Pink Eye เพื่อลด เลเวลสามเหรอ เพื่อจะ unlock โอ้โห ภารกิจนี้ช่างยาวนาน อ๋อ นี่ได้แล้ว เดี๋ยวดูก่อน เราต้องเอาอะไรบ้าง ก็ไม่ใส่อีก นี่ถามจริงเหรอ อันนี้ทำอะไร ต้องไปเอาชิ้นส่วนของ body ที่ Vic Hills นะครับ โอเค และสี สี สีก็ล็อกอีก ต้องไปฆ่าริมจ็อบบี้นะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยว ทำภารกิจทีละอย่างก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ลด อ่า threat นะครับ ในพื้นที่ของ Pink Eye ลงไปได้แล้วครับ เป็นเลเวลสามแล้วนะครับ ต่อไปภารกิจต่อไปเราต้องไป เอาสีรถเนี่ยจากริมจ็อบบี้ครับ อ่า อยู่ตรงไหนอะ แป๊บนะ อืม มันอยู่ไหนอะ อ๋อนี่ โอ้โห ตรงนี้เลยนะครับ โอเค เราไปบอลลูนลูกนี้กัน ใกล้ๆ เอ๊ะ อะไรใกล้กว่ากันนะ นี่กับนี่ นี่ นี่ก็ได้มั้ง อ้าว ไปกันเลยลุง
Now we just need to doll her up, huh? Yeah, she's gonna need a pretty paint job.
Paint. How are we getting paint?
Well, we can't just get it, huh? There's no way. Uh, the precious paints we need are kept only for Scrotus's top dog.
ไป
Uh, they won't just let you borrow some.
I'd take what I need.
Ah, boldness! I've seen the dog Rim Jobby with the exact tint we crave.
เดี๋ยวนะต้น นี้
Up on the section, obliterate the home of the top dog.
มานี่
Oh, see how his cap shines? He surely has the paint we need.
อื ม
I'll go.
นี่
Uh, but, but, but beware!
เห็นเลยเห็นเลย
The top dog's not to be trifled with.
เอาเลยไม่ต้องรอ ประตูหน้าใช่ไหม ถ้าเราประตูหน้าเนี่ยครับ Mad Max อะอุ้ย โอ้โหเด้ง มึงเด้งกลับเป็นพินบอลเลย โอเคไม่เป็นไร ลงแล้วลุงเฝ้ารถซ่อมรถเรียบร้อย ไปละแม็กขาร็อกจะลุยละ อือ นะวอลไฟเออร์อยู่ไหนเนี่ย ว้า ตัวนี้ตัวนี้อยากได้ตัวเนี้ย อือหือ โอ้ โอ้โห ตกลงจะเอาใช่ไหม เออ เยอะเยอะเยอะ กลัว เออนี่แน่ อุ้ยหัวเละ เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหม อืม อืมทุ่ม ยังยังยังไม่หยุดยังไม่กลัวอีก มา เออ เออเออ คอหัก มึงคนสุดท้ายเอาไง หน้าแหกหลับไปซะ โอเค ฮะ สใจ ขึ้นไป ตุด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  บิมจ็อบบี้หวังว่าจะเป็นนายนะ ถ้าเราขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้ว เฮ้ย มึงไม่ได้ครับมาที่นี่นี่ที่ของกู เออ มึงก็แค่ คนที่ตายแล้วเท่านั้น อ่า ชิบหายแล้ว อ๋ออาวุธตกเต็มเลย เยี่ยมครับ ก่อนอื่นเอาไปก่อนหนึ่งนัด เดี๋ยวนะ ทำไมมัน ทำไมมันยิงแล้วไม่พลังไม่ลดเลย หลบ อือฮะอือฮะ รู้จักหรือเปล่ารู้จักหรือเปล่ามาดิเข้ามาใกล้ๆดิเข้ามาใกล้ๆดิ เฮ้ย ไม่มีประโยชน์เลย เออ เออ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 ทำไมมันยอมให้เราต่อยมันเฉยๆเลยเฮ้ยกูติดคลั่งแล้วใส่ก่อนแล้ว อืมไอ้เรื่องชิค อะไรอ่ะ ทำไมมันไม่ลดเลยอ่ะ ลดยากมาก ไม่เป็นไร โอ้ยโอ้ย เฉียวท้ายทอยไปนิดเดียว ทุบ ทุบ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ไม้หัก ต่อย ต่อย ลบ ไป ไปเอาชิ้นต่อไปอันนี้นะ มีติดมีดแบบไปเอามา ลบ ทุบ ทุบ ลบ โอ้ย ทำไมมันอ่อนอย่างนี้ มานี่ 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 ลบ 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 โอ้มัน ใช้อาวุธหนักเกินไงอื้ออื้อ เรียบร้อยอื้ออื้อ อื้อ อื้ออ้าวมุมกล้องอื้อ เรียบร้อยครับ ลัดเบรดลัชเบรดนะครับ เรียบร้อย จิมล็อบบี้ นายเสร็จเราแล้ว ขอสีทารถให้เราด้วย ขอบคุณครับ นี่เราคงต้องเก็บนะ โดก่อนโดก่อน ให้ตั้งเก้าสิบห้าเนี่ย ดีดีปิดไฟแป๊บ โอเค อ่ามีสองฝั่งอ่ะ โอ้ นี่ดีมากเลยนะ พี่แกนี่แบบว่าไฟกันตัวต่อตัวเลยนะ แบบว่าแมนแมนเลยนะ เออ ไม่มีลูกน้องออกมาแจมเนี่ย โอ้สบายเลย จริงๆก็ไม่ต้องมาถึงรถก็ได้นะ แต่ว่าเราจะไปดูรถใกล้ๆไง เ ออ
Need a new body for this speed demon.
อืม
The Wild Hunt.
ต้องการโค้งใหม่ให้ไอ้ Speed Demon ตัวเนี้ย
Like, so slick,
เป็นเปลี่ยนเป็น Wild Hunt แทนนะครับ
the curves.
อื
Yeah, but where will we find it?
ม จะมีส่วนเว้าส่วนโค้งมาก ขึ้น
I've heard tell of a place
แต่มันอยู่ในแถวใน Rick Hills นะ ก็ไปสิครับ รออะไรอยู่ แต่ก่อนอื่นเปลี่ยนสีแป๊บ ไปที่คันลาสเปลี่ยนสี เป็น ใช้ศูนย์เอาอยู่แล้ว โอ้ สวยว่ะ นี่สวยขึ้นเยอะอะ เออ เหมือนเหมือนเป็นลายแบบ เหมือนเป็นลายสกรีนเลยเนาะ เหมือนสติ๊กเกอร์อะไรเงี้ยนะ สวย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  โอเคลุงไป โอ้โหจ้าบว่ะ สวยมาก แต่กูออกไม่ได้ลุง ลุง ไอ้ลุง กูออกไม่ได้ โอ้โห
There! Those big fans!
อือ
I believe the people of old used them to fly,
อือ
or some such nonsense.
นั่นใบพัดใหญ่นี่ที่คน สมัยก่อนชอบใช้บินกันน่ะ
I do not believe it.
ไม่แน่ใจ ไม่ใช่แล้วพี่ ไม่ใช่แล้วลุง นี่มัน ใบพัดปั่นไฟหรือเปล่า โอเค ต่อไปไปที่ Brick Hills นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม โอเค โอเค
Be vigilant for the boom boom fields in this region.
มา ถึงแว ว ข้างบนนั่นใช่ไหม ไป เฮ้ย แล้วมันจะขึ้นไปยังไงอะ โอ้โห วน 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 วนไปได้ปะ มันควรจะได้นะ อ่า ได้ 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 ตรงนี้ อยู่ในหลืบครับ แม็กต้องเดินเท้าแล้วสินะ ลง
Keep the car safe.
อ้าว
Of course, of course I will. Uh, if you
ไอ้คนจาก
have to leave me here.
แก๊ส ทาวเวอร์ นี่วาลุยเลย มึงไม่รู้จักแล้ว กูไม่ใช่คนจากที่ไหนทั้งนั้นแหละ เออ มา เออ เอาจริงเหรอเนี่ย เอาจริงเหรอ เอาขอ เออ ขอทุบเลยแล้วกัน เออ เออ มีชักกระตุก ดีดขาเล็กน้อย แต่พองามนะฮะ มา โอเค โอ้โห จะแข่งทั้งทีนี่ลำบากลำบาก อ่า สอง โอเค ไป เฮ้ย มีน้ำอีกแล้วอ่ะ ดื่มน้ำแป๊บ โอ้โห พานี้น่าจะดื่มน้ำกันบ่อยมาก ดื่มไปหลายรอบแล้วเนี่ย เรียบร้อยนะแม็ก มา เต็มแล้ว เก็บบูทแป๊บ เผื่อมีศัตรูเหลืออยู่ ฮะ ฮะ โด โด นี่ไง เจอแล้ว แค่นี้เหรอ เรามาเพื่อแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอ จริงเหรอ เออ มีไว้ อ้าว ปัง เรียบร้อย ได้ตัวรถใหม่แล้ว ซึ่งหมายความว่าเราก็ต้องไปเปลี่ยนตัวรถใหม่ใช่ไหม เราไปดูรถกันครับ ระวังกับดัก โดนทีนี้เดินกระเพกกันไปหลายวิเลยที เดียว
Very risky to slow here.
<coughs> มา มาเปลี่ยนตัวรถกันเลยลุง เพราะผมเห็นว่ามันอันไหนนะ อันนี้ใช่ไหม นี่ ไวฮันนะครับ เปลี่ยนเลย ศูนย์บาท โอ้ย ยังงาม งามอ่ะ แต่นี่คือไอ้ทรงเดียวกับไอ้รถของแม็กที่โดนชำแหละชิ้นส่วนไปใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยไอ้คันเดิมของแม็กเนี่ยจะเป็นทรงนี้ใช่ปะ อืม เรียบร้อย
<laughs> Oh, so slender
โอ้
and sleek.
ช่างเบาบางและและปัดเปรียว ที่รักของฉัน อืม โอเค ทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น Speed Demon ใช่ไหม ทั้งหมดเลยใช่ไหม โอเค เอาอันนี้ออก ใส่เกราะตัวนี้ พอดีเมื่อกี้ตอนที่เล่นเนี่ย ต้องปรับให้เตะไอซื้อของใช้ของให้เต็มนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันจะลำบากในการทำภารกิจนะ แต่ตอนนี้เราก็ต้องแต่งให้เป็น Speed Demon Build เรียบร้อย สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาแล้ว
Hear her roar!
โอ้ย
Oh, oh, so exalted, so wondrous.
อื้อหือ
Let us to the O-ring
วิ่งไปที่
and race!
สนามแข่งกันเถอะ ต้องชนะ Speed Demon ใน Death Run นะครับ ซึ่งเราก็ต้องเปิดแผนที่อยู่ตรงไหนนี่ ทางไหน ทางนี้เหรอ อ๋อ ไกลมากเลย โอเค ไปที่บอลลูนลูกนี้กัน กว่าจะได้แข่งนะ ลำบากนะเนี่ย เห็นแป๊บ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 นี่ เมื่อกี้นี่ ไล่โดไล่ ไล่ไฟไปเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะก็จะได้อ่ะ อืม เห็นนะ โอ้ยเหลืออีกแค่ คือตอนนี้จะอัพพาปูนเป็น อ่า เลเวลสี่นะ ใช้เก้าร้อย ไม่พอ โอเค ไปกันลุง โอเค เรากลับมาแล้ว ไออีกา เรามาทวงคู่หูของเรา
Oh, steady That machine looks bona fide. And mean.
ดูงดงามมากและ เหมาะสมโอเค
Once more into the fray. Your name in lights, snuffing out the Bush League race cases who only know how to die.
มาเรแบช อ่า ต้องทำลายถังทุก checkpoint ไปถึงเส้นชัยก่อนที่คันอื่นจะ ก่อนคันอื่นนะฮะ เขาจะต้องเข้าที่หนึ่งนะ แล้วก็ระวังด้วย ระเบิดข้างใต้ท้องรถมันจะระเบิด <laughs> นั่นแหละครับ ใช้ Speed Demon นะครับ โอเค ไป ก็ต้องใช้สิ ก็มันบังคับอ่ะ
Guys,
I'm on it.
Bomb Seeker,
Hold on.
hurry up and get
ไปเร็วๆไม่ต้องไปเล่นกับใครหรอกครับ ไปของเราดีกว่า ไม่ต้องไปเบียดกับใครเขา เราตามตามไปครับ ปล่อยให้มันเบียดกันเองครับ โอเค ค่อยตามไป ค่อยตามไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ ชนท้ายนิดหน่อย อย่า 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 พี่ไม่เล่น พี่ไม่เล่น อ้าว โอ้โห ระเบิดอะไรจะแรงขนาดนั้นล่ะพี่ เดี๋ยวนะ ไอ้คันเมื่อกี้มัน เดี๋ยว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  อย่า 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 โอ้โห ดูสิ ดูเขาทำดิ ไปเร็ว ไปเร็ว เร็ว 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 ขอแซงแป๊บ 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 บอกว่าขอแซงแป๊บ โอ้โหสิ เอา ไป มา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 โอเค checkpoint ต่อไปขอบคุณครับอืมเฮ้ยเลยโค้งนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร บินได้เว้ยบินได้เว้ย อืมซาด ไปเลยเอ้า แม็กไปต่อได้ไหมแม็กไปต่อได้ไม่มีปัญหา เอ้าเมื่อกี้มันทางลัดเหรอชิบเป่งแล้ว ทีนี้นำโด่งสิเนี่ย อือหือ แล้วดูถนนสิ มันก็มีแต่เลือด อืม โอ้โหน่าไรน่าไรกับดักเหรอ เดี๋ยวเราไม่ได้กินกูหรอก อืมไป เฮ้ยมีคันหนึ่งตามมาจะทันเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อืม ทันก็บ้าแล้ว yes checkpoint แล้ว checkpoint แล้ว เหลือกี่กี่เช็คกี่จุดเร็วเร็วเร็ว โอ้เปิดในตัดกูรัวๆแล้ว มา เร็ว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  เหลืออีกหนึ่งนาทีกว่าอืม มีชีวิตเป็นเดิมพันเลยเนี่ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เราไปทำถนนสีแดงปุ๊บไปทางนี้ แต่ แต่จะถึงยังอ่ะ อ๋อยัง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 เร็ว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  อือหือเปิดในตัดอีกแล้วรัวๆเลย โอ้โห นี่มันนักซิ่งสายฟ้านี่หว่าโอ้โหนี่ อือหืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเสียหลักอย่าเพิ่งเสียหลักขอร้อง อีกจุดเดียวจะเข้าเส้นชัยแล้ว เปิดพุ่งเหลาโอ้โห ผู้ชนะ อ๋อเป็นตำนานซะด้วย โอเคไป ผ่านแล้วครับภารกิจ ปรับแมกนัมออปัสกลับเป็นแบบเดิมไหมอืม ก็โอเค yes
Oh, that was a great run!
โอ้เป็นการวิ่งที่ดีมากเป็นการวิ่งที่
<laughs> Our deal with Crowdazzle is honored.
ดีมากเลย
Let's go recruit our fighter.
การได้แข่งกับคราเด เซอร์นี่เป็นถือว่าเป็นเกียรติ
That's right. Get into the Gastown race.
อือฮึ ไปรับหูเอ้ยไปรับหูของเราดีกว่า นะครับ ก็เราก็ต้องกลับไป recruit อ่า เทนเดอร์ลอยนะครับไม่รู้ป่านนี้หายเมายาอย่างเงี้ย แล้วต้องไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
Comes a mighty Duster!
มาแล้วจ้าเทนเดอร์ลอยจ๋า รออยู่ไหมเอ่ย อย่าผิดสัญญานะมึง กูทืบแหลก
As you wish.
อือฮึ
But hurry back. This place is prime pickings for
รีบกลับมา
raiders,
ที่สำหรับพวกไรเดอร์ขั้นสูง
poachers, scavengers, and murderers.
แต่ว่าก็มีพวก scavenger แล้วก็นักฆ่าทั้งหลายทั้งปวงเต็มไปหมดเอ้าก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วหรือเปล่ายุคนี้ เทนเดอร์ลอยมึงยังเมาอยู่เลยมึงจะอะไรได้เนี่ย เฮ้ย โอ้โห ดู หน้าตา
Your debt is paid.
เฮ้ย นี่จ่ายแล้ว ลุกแล้วเหรอ
Yes, a man of your word.
อ้าวเป็นผู้ชายรักษาสัญญานะ
Now, uh, give a girl a moment to clear her head.
ขอเวลาให้ผู้หญิง ได้เคลียร์หัวนิดนึง อื
I've been fuming for days.
มฉันดูดมาหลายวันแล้ว โอ้โห อ้วกแตก เอออย่าบอกนะว่าออกมาสวยเช้ง อืม เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่เขม่าถึงขั้นแบบติดจมูกเลยอะเธอจะลอยมากับเราแล้วนะครับ แล้วเราก็พร้อมที่จะไปการแข่งขันที่แก๊สทาวน์แล้ว ถ้าเราทำถูกต้องเนี่ย The Big Chief เนี่ยต้องเป็นของเราในไม่ช้านะฮะ โอเค อ่ะ แล้วยังไงต่อ อ้าว แล้วไม่ออกมาล่ะ อืม ไม่เป็นไร โอเค ก็ขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ติดตามกันต่อใน part หน้านะครับ สวัสดีครับ